สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ ใครกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูตัวท็อปออปชั่นเต็ม จอดอยู่ตรงหน้าคุณแล้วครับ นี่คือรถหน่วยงานประวัติศูนย์ เช็คระยะไป 100%เลยนะครับ คันนี้ไมล์ 60,000 เท่านั้นเองขอแนะนำเลยครับ Hilux Revo 2.4G นะครับ คันนี้ได้ปี 2019 เลขไมล์ 60,000 ครับ วิ่งน้อยมาก ๆ นะครับ คันนี้ป้ายแดงออกห้าง 950,000 วันนี้ค่าตัวคุ้ม ๆ ไปเลยนะครับ เพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบครึ่งเลย คันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นเดียวเท่านั้นเอง รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยครับ ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเสร็จถึงหน้าบ้านท่านเลยฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลนะครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน นานๆเข้ามาทีนะครับ รุ่น G วันนี้เข้ามาอีกแล้ว คันก่อนเป็นสีดำนะครับ วันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายแน่นอน ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่คันถัดไป เส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันเลยครับ แน่นอนครับโฉม G นะครับคันนี้จุดเด่นนะฮะคือเราจะได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens เลย ชุดไฟ daylight สวยๆ แบบนี้ หน้าตาละม้ายคล้ายกับ Rocco เลยครับ แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าสวยๆ เป็นโครเมียมตัดสลับกับ piano black โลโก้โตโยต้าชัดเจนด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านบนตรงบริเวณฝากระโปรงเห็นไหมฮะสวยตรงคมเดิมผมเล็งให้ดูแบบนี้ครับนะฮะรถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถมือ 2 ทั้งทีตอนนี้นะ ต้องซื้อรถกับบริษัทใหญ่ๆ ที่ไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เปิดทำการมาแล้วปีนี้เข้าเป็นปีที่ 25 บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับคัดแต่รถสวยคัดด้วยใจ มั่นใจได้100%นะครับลูกค้ามากกว่าหมื่นรายทั่วไทยนะ วิ่งเข้ามาซื้อที่เรานะครับด้วยความที่ตัวรถนะครับได้มาตรฐานซื้อไปไม่ต้องลุ้นซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับว่ากันอย่างนี้เลยมั่นใจได้100%ไปกันต่อนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถเนี่ยครับสวยๆ ตรงๆ คมๆ เดิมๆนะฮะด้านข้างไม่บิดไม่เบี้ยวไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนมั่นใจได้ล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 17 นะครับยางได้เป็น Bridgestone Dueler นะครับดอกลึกๆ ใช้อีกยาว คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับเดี๋ยวต้องทำสปาทั้งคันปีกนกโช้คอัพด้านในนะครับแห้งๆ สวยๆ เดิมๆ ไม่หยดไม่เยิ้มแชสซีสวยเดิมไม่มีลุยน้ำท่วมมาแน่นอน กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันนะครับติดฟิล์ม 40 60 รอบคันกันสาด4ชิ้น มีให้ครอบโครเมียมด้านข้างนะครับไฟเลี้ยว LED มีให้ ด้านล่างนะครับมีบันไดข้างให้เรียบร้อย คันนี้เหมาะกับใครฮะพ่อค้าแม่ขายก็ได้นะครับหรือจะใช้ชีวิตประจำวันก็ได้ อาชีพพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ ผู้รับเหมาต่างๆ มีรายได้ประจำนะครับ 20,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยเบอร์โทรด้านล่างโทรมาได้เลยนะครับคันนี้คุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าป้ายแดงเนี่ยเกือบเกือบล้านนะครับคันนี้แต่วันนี้ได้ออปชั่นเต็มด้วยคุ้มมากคันนี้กุญแจได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไขนะครับแต่ว่าภายในไม่ธรรมดานี่เลยฮะภายในรุ่น G นะครับเราจะได้เป็นเบาะหนัง นะฮะแบบนี้เลย นะครับสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เนี่ยครับปรับได้สี่ทิศทางหน้าจอเป็น touch screen พร้อมกล้องถอยให้นะครับรุ่น G เราได้เป็นแอร์ออโต้มาแน่นอนนะครับเกียร์ออโต้พร้อม dual mode มีให้นะครับด้านข้างตรงบริเวณแผงประตูนะฮะได้เป็นลำโพง tweeter มาให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นวัสดุบุหนังแล้ว นะครับถ้าเป็นตัว E ตรงนี้จะเป็นผ้านะข้อแตกต่างนะครับเราจะได้ออปชั่นเสริมขึ้นมาตรงนี้หรูหราขึ้นดูแลง่ายขึ้นทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับด้านล่างด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่ฮะ scuff plate นะครับโตโยต้าชัดเจนบริเวณเสา B น็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยนะสวยๆเดิมๆแบบนี้นี่ฮะ ผมชี้ชัดให้ดูนะครับลูกค้าหลายท่านนะครับไม่ได้มาดูรถตัวเองก็มั่นใจได้ผมรีวิวให้ดูในจุดปะทะของตัวรถบริเวณด้านหน้าบริเวณด้านข้างนะครับคันนี้สวยเดิมแน่นอนมั่นใจได้กระจกเดิมแท้ครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทั้งคันเลยแบบนี้นี่ฮะสวยๆนะครับจะหารถกระบะ4ประตูยกสูงตอนนี้นะถือว่าอเนกประสงค์มากๆในราคา 590,000นะครับ 590,000ถ้าเราไปซื้ออีโคคาร์ยังไม่ได้เลยครับยังได้แค่ตัวธรรมดาตัวหนึ่งแต่วันนี้ 590,000เราได้4ประตูยกสูงตัวท็อป นะฮะมาใช้แน่นอนคันนี้นะครับรีบโทรเลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี่ฮะมาเร็วไปเร็วแน่นอนที่สำคัญคันนี้ไมล์ 60,000นะครับย้ำกันก่อนไมล์น้อยมากๆนะฮะรถสวยเลยฮะตัวจริงสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับเสรีไทย68แยก1มีนบุรีเข้ามาทดลองขับได้เลยนะฮะรับประกันความคุ้มค่าเบาะสวยตึงไม่ยุบไม่ขาด3หมอน ISOFIX ตรงกลางนะครับก็มีเป็นพนักแขนที่วางแก้วน้ำมีให้ตะขออเนกประสงค์ด้านบนกระจกไล่ฝ้า headroom สะอาดสะอาดนี่ฮะสวยๆนะครับรุ่น G รับแอร์หลังไปด้วย นะครับตะขออเนกประสงค์ซ้ายขวานะครับคนขับผู้โดยสารนี่ฮะสวยๆ โอ้โหคันนี้ไมล์ 60,000ครับ นะฮะรีบโทรด่วนเลยนะครับเพราะว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนลูกค้าหลายท่านนะฮะยังไม่ทันได้มาเลยนะครับเห็นนะฮะในคลิปนะครับก็จองออนไลน์มาได้เลย นะครับรับประกันความคุ้มค่าเลยแบบนี้นะครับแชสซีสวยๆเดิมๆครับไม่ตัดไม่แต่งไม่ต่อนะฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับแม็ปขอบ17ยาง Bridgestone Dueler ดอกลึกๆใช้อีกยาว ยางอะไหล่ยังมีคันนี้เดี๋ยวต้องทำสปานะครับรถเพิ่งเข้าใหม่ผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งจุดอีกจุดหนึ่งนะครับไฮไลท์คือนี่ฮะหลังคาแคลิบอยอันนี้ติดตั้งจากหน่วยงานเดิมนะครับมาไงเราก็ว่ากันอย่างนั้นเลยนะครับได้2เด้งเลยนะฮะได้ทั้ง liner ด้านหลังได้ทั้งหลังคาแคลิบอยนะครับเซลล์ต่างจังหวัดพ่อค้าแม่ขายจะขนข้าวขนของไปค้าไปขายนะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับฝนตกหน้าร้อนหน้าฝนอะไรไม่ต้องกลัวแล้วครับนี่ฮะนะครับคุ้มค่ากว่านี้ไม่มีอีกแล้วหรือนะครับจะเอา ผ้านวมปูด้านหลังนะครับจะเอาไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับให้เด็กๆนั่งเล่นนอนเล่นว่ากันไปได้เลยนี่ฮะด้านหลังนะครับกันชนท้ายแบบโครเมียมได้เป็นกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกระจกไล่ฝ้าด้านหลังมาให้ด้วยไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงบริเวณฝาท้ายเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะนี่เลยนะครับนี่สภาพแรกรับสวยขนาดนี้เลยนะครับ liner ติดตั้งนะฮะจากศูนย์มาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับตรงบริเวณด้านข้างน็อตไม่ขยับสปอตเมนอาร์คสวยเดิมแบบนี้นะครับหูกรอนสวยเดิมปั๊มลูกศรชี้ปั๊ม 4L ในฝั่งซ้ายชัดเจนนะครับลูกศรชี้ปั๊ม 4R ในฝั่งขวาชัดเจนสปอตเมนอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้นะครับตัวแคลรี่บอยนะครับอันนี้ติดตั้งจากโรงงานถัดมานะครับนี่ฮะไล่เรียงกันมานะครับสวยเดิมรอบคันเลยหน้าเดิมท้ายเดิมแบบนี้นะครับใครอยากได้นะครับ 599,000 บาทนี่เลยนะฮะผ่อนเดือนละ10,000เดียวเท่านั้นเองนะครับฟรีดาวใครอยากได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างโทรมาด่วนตอนนี้เลยนะฮะเดี๋ยวไปดูตรงบริเวณคนขับกันต่อเลยนะครับแวะกันตรงนิดนึงตรงนี้นะครับเลขแชสซีสวยๆเดิมๆนี่ฮะ แชสซีไม่ตัดไม่แต่งไม่ต่อนะครับรถทุกคันคือเราต้องเป็นเกรด A เท่านั้นรถไม่สวยเราไม่ขายนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปก็มั่นใจได้นะฮะเดี๋ยวดูภายในกันต่อเลยครับเปิดออกมาตรงบริเวณคนขับนะครับตรงแผงข้างนี่ฮะสวยเดิมสปอร์ตเป็นอาร์คเรียงตัวนะครับนี่คือประตูเดิมเลย นี่ฮะ ปั๊มโตโยต้านะครับกระจกเดิมแท้แน่นอน นะฮะตรงนี้พนักแขนนะครับได้เป็นหนังบุนุ่มกระจกไฟฟ้า4บานปรับออโต้ที่คนขับ1บาน central lock ล็อกกระจกปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยมือเปิดโครเมียมนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีนะครับได้เป็นลำโพง tweeter ในรุ่น G มีให้ซอกหน้านะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขสวยเดิมนะฮะตรงนี้ตรงคอนโซลนะครับได้เป็นที่วางแก้วน้ำ built-in มาให้ 1 จุดนะครับกุญแจมาตรฐานก้านไขแบบนี้พวงมาลัย multifunction นะครับหุ้มหนังเรียบร้อยปรับได้4ทิศทางขึ้นลงใกล้ไกลแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับคือรุ่น G เบาะคนขับเราจะได้เป็นนี่ฮะเบาะไฟฟ้าปรับได้ 6 ทิศทางนะครับหน้าหลังแล้วก็เอนหน้าหลังนี่ฮะสะดวกสบายมากๆนะครับนั่งสบายด้วยเดินทางไกลหายห่วงตรงเสา B ฝั่งขวาเห็นไหมฮะน็อตไม่ขยับเลยสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับผูกกลอนสวยเดิมไม่มีรอยประแจขันไขมั่นใจได้นี่ฮะเลขไมล์ผมให้ดูตรงหน้าปัดนะ 69,000 โอ้โหนี่คือรถหน่วยงานนะครับหายากมากๆไมล์น้อยด้วยหน้าจอได้เป็น touch screen กล้องถอยนะครับได้เป็น Air Digital Auto มาให้เรียบร้อยเลยเกียร์ออโต้นะครับ6 Speed Sequential Shift มีให้นะฮะพร้อม Dual Mode เลยนะฮะโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะครับที่วางมือถือต่างๆกระจุกกระจิกนะครับเบรกมือมาตรฐานก้านยกตรงพนักแขนนะครับเราได้เป็นหนังบุนุ่มเปิดออกมาก็มี power outlet ด้านล่างให้อีก1จุดครับคันนี้ข้อดีคือ 1 คือไมล์น้อย 2 ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งนี่ฮะคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับใครหาอยู่นะครับโทรด่วนตอนนี้เลยเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนครับเราได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับ 2.4 ลิตร 150 ม้าครับบล็อกนี้เกียร์ออโต้ที่สุดของความทนเลยฮะแกร่งประหยัดทนนะฮะที่สุดของความคุ้มค่าเลยนะครับแขนหน้านะครับสวยเดิมนี่ฮะตรงไล่เรียงกันมาตรงบริเวณแม่ปั๊ม ABS สวยๆแบบนี้นะฮะแห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ตรงบริเวณขอบเครื่อง นี่ฮะไม่มีน้ำมันหยดเยิ้มนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีหมื่นโลเช็คระยะเป๊ะ ว่ากันอย่างนี้ นะครับตรงบริเวณน็อตนะครับฝากระโปรงไม่ขยับไม่ขันไม่ไขปั๊มโตโยต้าชัดเจนแบบนี้ครับนี่คือฝากระโปรงเดิมแท้ซีลซิลิโคนสวยเดิมนะครับรูกลมๆใต้ฝากระโปรงนี่ฮะสวยเดิมแน่นอนสติ๊กเกอร์ warning ชัดเจนด้านในนะครับส่องให้ดูเป็นสีเทา นี่ฮะเป็นรองพื้นเดิมโรงงานสติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับไม่มีแงะแกะเกาแน่นอนน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขซอกในนะครับซับในสวยเดิมแบบนี้ ไล่เรียงกันมาตรงบริเวณ body สติ๊กเกอร์มอกชัดเจนนะครับแผ่น plate นี่เลยนะฮะผลิตเดือนสิงหาปี 19 ชัดเจนรีเวทหมุดย้ำไม่มีแงะแกะเก่าแบตเตอรี่เช็คให้นะครับต้องอยู่ในสภาพพร้อมใช้แขนหน้ากับตัว body เนี่ยฮะเชื่อมโยงกันนะครับชัดเจนแบบนี้ไม่บิดไม่เบี้ยวไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานนี่ฮะชี้ชัดให้ดูแบบนี้เป็นจุดไปเลยนะครับนี่ฮะปั๊ม L นะครับสวยๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับสวยๆเดิมๆใครหาอยู่นะครับ revo คันนี้นะครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูเกียร์ออโต้ออปชั่นเต็มๆ คุ้มๆ ไว้ใช้มีหลังคาแคลรี่บอยด้วย แนะนำคันนี้เลยครับ Hilux Revo 2.4G นะครับได้ปี 2019 ไมล์ 60,000 เท่านั้นเองวิ่งน้อยมากๆ เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะ0 100%นะครับ มั่นใจได้เลย ป้ายแดงคันนี้ออกห้าง 950,000 ครับ แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆ ไปเลยนะครับ เพียง 599,000 บาท เท่านั้นเองประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งราคาเลย ฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนละหมื่นรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบนะฮะไม่ต้องค้ำเบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลนะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามและรับชมกระบะสวยๆเข้าใหม่คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วย วันนี้วินดีเซลขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ